พบกับ Navigator ช่วงที่ 2ที่สุโขทัย
เดี๋ยวไปล้างให้เดี๋ยวไปล้างให้
เก้
กับรายการ Navigator พี่ติ๊กอะไร
ได้แนวเราแล้ว แนวเรา
จบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ แม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย พี่ติ๊กต้องเข้มขรึมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหมุนไปหมุนมาไอ้เหี้ย
หยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ติ๊กจะพาไป ไม่รู้อะตามพวกนั้นไป
เกเตอร์เว้ย Hey you my friend.
Yes.
Okay, very good.
Okay, thank you.
อะไรวะ
Yes, no, okay, thank you. Sit down.
Goodbye.
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down.
Yes, sit down.
Sit down แล้วเนี่ยอะไร See you again tomorrow เดี๋ยวมึง sit down ทำไม
Thank you, teacher.
See you again เจอกันใหม่
พี่ติ๊กว่าการทัวร์ครั้งนี้สนุกมากสนุกกว่าพงเพราะกับพงเนี่ยต้องทำงานหนัก แก๊งนี้เหลือกันสองคน อีบัมเควไม่มา วันนี้คือเพื่อนของเราครับนายประสิทธิ์
นามสกุลอะไรครับ
เกียรติสมุทร พี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงส่วนไหนกันครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปวัดนี้ก่อนเลยนะคะ
ไปวันนี้ก่อนเลยค่ะ
เชิญทางนี้ก่อนเลยนะคะ
เจอทีเด็ดแล้วครับ
ครับ
ว่า
นัดขี้ครับ
อยู่ไหน
นัดขี้ครับ
ไปทางนี้เลยค่ะ
นัดขี้ครับ
นัดขี้
นัดขี้
นัดขี้อยู่ไหนครับ
นัดขี้ไหน
พี่ติ๊กว่าเปลี่ยนจากการไปดูวัดตอนนี้นะคะ
ไปดูไอ้นัด
ไปแกล้งไอ้นัดขี้ดีกว่ามันอยู่ไหนวะไอ้แม่
นู่นนู่นอยู่นู่น
ไปดิ
เห็นไหนเห็นไหนห้องน้ำแล้วห้องน้ำแล้ว
จะแกล้งสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวย้ายไปดูในรายการฮาวเป้ง โอเคครับ เดี๋ยวพบกับพี่ติ๊กช่วงต่อไป